ชมเกมแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศครับ NongHasim Cup ครั้งที่หนึ่งคู่ชิงคู่นี้เป็นวังทราย เอฟซีจากกระบี่และก็เสื้อสีขาวเป็นอินเตอร์ เค บี วี ถาปกรณ์มากมี ผู้เล่นหมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้าซอบัตมัดหีม สัตวัฒน์ ตักโด่งเข้ามาในกรอบจับบอลลงพื้นก่อนดอกนี้เอาครับหาทางเข้าปั๊มแย่งเข้าขวาขวาเอาครับหาพื้นที่ยิงเข้ามาเซฟซ้ำซ้ำอีกทีไม่แม่นลูก
เจ้าอาหลิมไหลต่อมาที่อานนท์เพชรรัตน์แล้วหงางของชัยยานักดี โอ้โห หนึ่งศูนย์เลยครับเป็นชัยกับชัยยานักรี เออสกอร์แรกกับทีมแล้วก็เป็นสกอร์แรกกับตัวเองในเกมนี้นะครับ มาเลาะเข้าซ้ายซ้ายแล้วทำชิ่งดอกนี้ชัยยาโซบัสของซ้ายซ้ายแล้วง้างยิงติดเสติดบล็อกโอ้โห
อังกฤษที่ยิงไปคนละสองลูกเท่ากันตอนนี้ เอาครับยัดเข้ามาดอกนี้ก็ไม่ถนัดเหมือนกันก่อนมากมี เปลี่ยนออกไปต่อทางริมเส้นสัตวัฒน์หาพื้นที่แล้วลงยิงเข้ามาเซฟเอาครับจังหวะสุดท้ายยิงแม่นทีเดียวครับยังเซฟป้องกันไว้ได้เบียดบางลูกนี้ผู้ตัดสินดูเกมนิดนึงก่อนปล่อยให้เกมได้เปรียบ
บาย เอาครับตัดออกมาใหม่ชัยยานักรีให้ต่อมาทางข้าง หลีมลงยัดเข้ามาสองสอง
มาต่อที่ชัยวัฒน์นิธิศักดิ์ตอบโต้ขึ้นมาเอาครับไปต่อทางเอกพันธ์แล้วยิงยัง ไปต่อที่ถาปกรณ์มากมีอีกหนึ่งจังหวะเกมทางเส้นข้างริมเส้นไหลหลังออกมาตั้งกันใหม่อีกทีหนึ่งยกตรงกลางให้ต่อที่ เอาครับตามช่องหาพื้นที่และซัดเสาเสาอะไรมายังขึ้นสองไม่ได้ครับลูกครับ
ดูว่าจะนับหนึ่งได้หรือเปล่าอินเตอร์บีวีแล้วก็ผู้สินเผาจบเกมในครึ่งแรกเลยตึงเพชรเปิดออกมาข้างในถาวรมากมีแล้วจากงาอิทธิพลแก้วเขียวไม่ได้สายลูกนี้โอ้โห โอ้ สายใบไม้ร่วง
ใครอ่ะ
อนุวัฒน์พรหมสกุลโอ้โห วุฒิเลาะมาให้กับถาปกรถาวรมากมีพาลุยเข้ามาข้างในถาปกรปาดเข้ามาแล้วเอียงนะอนุวัฒน์พรหมสกุล
เอานำไปดาวซันโวแล้ว
มาอีกในนัดชิงเลยครับเจ้าทิวครับมา
มา มา
ร้อยเร่งเก่งวัว
เอ
โอ้
๊
เอาครับ มีระวัดให้มาตรงนี้สมยศง้างซ้ายซ้ายแล้วมีตัวเติมได้ง้างได้ง้างลูกนี้โอ้โห
นี่
เดี๋ยวมาตัดได้เอาครับอนุวัฒน์พรหมสกุลเอียงเอียงซ้ายขวาลูกนี้โอ้โหของภาคได้ไปแล้ว
เออ
ปั่นออกไปยังติดบล็อกเอาเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์ให้กับวีระเทนเป่าก่อนแล้วครับบอลแต่เจ้าไปแล้วยิงตรงนี้ติดเชฟ
เก็บบอลลงพื้นได้ดอกนี้จ่ายคืนย้อนหลังกลับมาอัตพลจงรักไม่ได้แล้วก็ดอกนี้จังหวะสุดท้ายยังยังกรีนชีตครับดอกนี้แล้วนิราชบูหงาบอลสองยิงนิราชนิราชอะไรมาถ้านิราชยิงได้จะ
มาครับวัชรชัยนิราชแล้วตักออกมาเกี่ยววิชัยกิตธาเกี่ยวอีกที่หาทางเข้าวิชัยง้างง้างแล้วเงื้อเงื้อนิราชเดี๋ยวเปลี่ยนทางไม่ได้
ทีมของเอเอสคอนศรี ฟิตครับ แล้วจบเกมครับแชมป์ ทางฝั่งของน้องฮาซิมครับครั้งที่หนึ่งเป็นวังทราย เอฟซีครับ ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเอา